ใจนะครับให้สำหรับพี่น้องที่ได้รับผลกระทบนะครับสำหรับอุทกภัยในครั้งนี้ด้วยยังคงอยู่กันในพื้นที่ของจังหวัดสงขลาครับทางด้านของเทศบาลตำบลท่าช้างอำเภอบางกล่ำนะครับได้มีการเร่งในการแจกถุงยังชีพบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนในเบื้องต้นนะครับในหมู่ที่ห้าหมู่ที่แปดและก็หมู่ที่สิบสี่นะครับหลังที่ต้องเผชิญน้ำท่วมเมื่อวันที่สิบเจ็ดธันวาคมที่ผ่านมานะครับส่วนในพื้นที่นะครับเทศบาลนครหาดใหญ่เนี่ยก็หายห่วงนะครับได้มีการประกาศนะครับยกธงเขียวทุกชุมชนแล้วครับ
ค่ะ
นี่แหละครับภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในหน้าจอขนาดนี้นะครับเป็นภาพบรรยากาศที่วัดเนินพิชัยอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลาครับโดยทางด้านของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานายเจษฎาจิตรัตน์ครับพร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดก็ได้มีการลงพื้นที่ครับเพื่อที่จะติดตามสถานการณ์น้ำท่วมนะครับแล้วก็แจกถุงยังชีพให้กับพี่น้องประชาชนในหมู่ที่ห้าหมู่ที่แปดและก็หมู่ที่สิบสี่ครับซึ่งก็มีนายวิทยาทิพมณีนายกเทศมนตรีตำบลท่าช้างให้การต้อนรับและก็สนับสนุนถุงยังชีพจำนวนหนึ่งร้อยถุงเพื่อที่จะมอบให้กับพี่น้องประชาชนเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้สำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบในเบื้องต้นครับโดยทางด้านของนายวิทยาทิพมณีครับนายกเทศมนตรีตำบลท่าช้างก็กล่าวว่าในพื้นที่ของหมู่ที่สองหมู่ที่ห้าหมู่ที่แปดหมู่ที่สิบสองและก็หมู่ที่สิบสี่ของเทศบาลตำบลท่าช้างก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่น้ำรอการระบายลงคลองรอหนึ่งนะครับก่อนที่จะไหลลงลงสู่ทะเลสาบสงขลานะครับเนื่องจากว่าปีนี้เนี่ยปริมาณฝนตกหนักมากกว่าทุกปีทำให้น้ำนะครับระบายไม่ทันเอ่อท่วมบ้านเรือนพี่น้องประชาชนครับ
และจากการสำรวจนะคะยังไม่มีบ้านเรือนที่ได้รับความเสียหายหนักค่ะ ส่วนใหญ่มีเพียงข้าวของเครื่องใช้ในบ้านเรือนเท่านั้นนะคะ ที่มีความเสียหายไปบ้าง หลังจากนี้ค่ะก็จะมีการเร่งประสานผู้ใหญ่บ้านในแต่ละหมู่บ้านนะคะ ให้มารับถุงยังชีพ ไปแจกจ่ายให้กับประชาชนให้ได้อย่างทั่วถึง ส่วนภาพรวมในพื้นที่ก็ไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะคะ ระดับน้ำก็ลดลงเข้าสู่สภาวะปกติเกือบทั้งหมดแล้ว
ครับ
สำหรับถุงยังชีพที่นำไปแจกนั้นภายในนะคะ จะมีข้าวสารอาหารแห้งของใช้ที่จำเป็นมีน้ำดื่มค่ะ รวมไปถึงชุดยาเวชภัณฑ์เพื่อที่จะช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในเบื้องต้นด้วยค่ะ